สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีหรือเปล่าเอ่ย อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้ Teacher รัฐจะมาพาเด็กๆทำงานประดิษฐ์ค่ะ วันนี้ Teacher รัฐจะมาพาเด็กๆทำกรอบรูปแสนสวยจากไม้ไอติมค่ะ ก่อนอื่นเลย เราไปรู้จักกับอุปกรณ์อื่นๆกันก่อนนะคะ กาว glue ไหมพรม yarn ของตกแต่ง decorations กระดาษ paper ไม้ไอติม lolly sticks เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆทากาวลงไปที่ไม้ไอติมที่เราเตรียมไว้ค่ะ แล้วก็แปะลงไปที่กระดาษแบบนี้ค่ะ ทำอีกฝั่งเหมือนเดิมเลยค่ะ ค่อยๆแปะลงไปให้ตรงนะคะ เสร็จแล้วด้านบน ทากาวที่มุมสองด้านค่ะ แล้วก็แปะลงไปเลย ให้เด็กๆทากาวเยอะหน่อยนะคะ เวลาแห้งแล้วจะได้แข็งแรงค่ะ ทำเหมือนเดิมอีกครั้งนะคะ ด้านข้างเสร็จแล้ว มาแปะด้านบนเลยค่ะ กรอบของเราเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำหลังคาบ้านกันค่ะ Teacher จะพาเด็กๆทำกรอบรูปเป็นรูปบ้านแสนสุขนะคะ เด็กๆสามารถดีไซน์เป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ อาจจะเป็นดาว เป็นหัวใจ เป็นสี่เหลี่ยมธรรมดา หรือว่าเป็นสามเหลี่ยม แล้วแต่เด็กๆชอบได้เลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วทิ้งไว้สักครู่นะคะ ให้กาวแห้งก่อนนะคะ เมื่อกาวแห้งแล้วนะคะ เราก็มาตกแต่งกรอบรูปของเราให้สวยงามกันดีกว่าค่ะ Teacher มีผีเสื้อ มีกระดุม มีสติกเกอร์ มีรูปดาว มีรูปหัวใจ Teacher จะตกแต่งตามที่ตัวเองชอบนะคะ เด็กๆชอบแบบไหน เด็กๆชอบอะไร เด็กๆก็สามารถทากาวแล้วก็แปะ แล้วแต่จินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ ค่อยๆทากาวและตกแต่งไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆสามารถนำวัสดุต่างๆที่เรามีอยู่แล้ว มาตกแต่งกรอบรูปให้สวยได้นะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะเด็กๆ กรอบรูปของชลัดสวยไหมเอ่ย เดี๋ยวเสร็จแล้วนะคะ Teacher รัฐจะเอารูปที่ Teacher รัฐชอบมากที่สุดมาใส่ในกรอบรูปนี้ค่ะ เวลาเด็กๆทำนะคะ เด็กๆสามารถนำรูปตัวเอง รูปครอบครัว หรือว่ารูปสัตว์เลี้ยงที่เราชอบมาใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลย เด็กๆคอยดูนะคะว่า Teacher จะเอารูปอะไรมาใส่เอ่ย รูปนี้ Teacher รัฐรักมากที่สุดเลย เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยว Teacher รัฐขอใส่รูปกันนะคะ รูปที่ Teacher รัฐนำมาใส่ก็คือ รูปน้องสุนัขของชลัดนั่นเองค่ะ Teacher รัฐรักมากที่สุดเลย
สนุกไหมคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปกรอบรูปของเด็กๆ มาอวด teacher ทุกคนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ teacher รัฐต้องลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย